สวัสดีค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นกล่องนะคะ มี ขนส่งนำมาให้ที่บ้าน ก็จะในกล่องนี้จะเป็นอะไรนั้นก็ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณลุงนะคะ เอามาให้ คุณลุงไปแอบสั่งมา ว้าว ในกล่องนี้ น้องในกล่องนี้เป็นหัวของ บอนสีนะคะ ตัวนี้ เอ้า คุณลุงไปสั่งบอนสีมานะคะ หัวใหญ่มากๆนะคะ เพื่อนๆดู หัวใหญ่มากๆเลย บอนสีอันนี้นะคะ เดี๋ยวไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ มาดูกันไปล้างน้ำให้สะอาด เมื่อเพื่อนๆนะคะ ไปสั่งหัวบอนมา ถ้าหากสั่งมาแล้ว ยังไม่ได้ผ่า ไม่ได้ปลูก ไม่ได้ขยายพันธุ์ ก็ให้หาตะกร้าแบบนี้ นะคะ และกระดาษหนังสือพิมพ์รองเอาไว้ เสร็จแล้วก็นำบอน นำหัวบอนใส่เอาไว้ ลักษณะนี้ ลักษณะนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ไปวางไว้นะคะ ตรง ชายคา ชายคาบ้าน นะคะ ตรง อาจจะเป็นโรงเรือนนะคะ ตัวนี้วางไว้ลักษณะนี้ได้ เขาไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้เอาวางเอาไว้แบบนี้เลย แต่วันนี้ พี่นิดอยากเห็นจอม ที่เขาโผล่ขึ้นมา จะนำไปล้างน้ำ ให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วค่อยเก็บเอาไว้ และใครจะผ่าหัวเพื่อทำการขยายพันธุ์ ก็ ทำในลำดับต่อไปได้ วันนี้จะนำไปผ่าไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ อ่ะ ตัวนี้คือไปล้างมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า ตัวจอมนะคะ มีเยอะอยู่รอบหัวเลย อันนี้ นี่ค่ะ ด้านข้าง จอมด้านข้างกำลังจะเกิดขึ้นเยอะ ตัวนี้ก็สภาพ ยังดีอยู่ ทุกหัวนะคะ จะมีหัวนี้ เนี่ย หัวนี้ ก็มีโอกาสที่จะ เสียได้ เน่าเสียได้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ย เหมือนเขาจะเน่านะคะ แล้วก็เฉือนออก เฉือนส่วนที่คาดว่าจะเน่าออกไปใส่ถุงมือด้วยนะคะเพื่อนๆบอนจะคันมาก ต้องใส่ถุงมือด้วย อ่ะเอาออกไปนะคะส่วนแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราเราเก็บ การล้าง ก็เราจะเห็น เวลาเรารับบอนมานะคะ อ่ะส่วนที่เน่าเสียถ้าเราไม่ล้าง เราเก็บไว้แบบนั้นเลยบางครั้งมองไม่เห็น นะคะดินที่โอบอยู่มองไม่เห็นเนี่ย ก็คือ แบบนี้ตัดออกไป แต่ถ้าใครจะขยายพันธุ์เลยก็ไม่เป็นไรก็นำมา หั่นเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะขยายพันธุ์ได้ ใครที่ยังไม่มีเวลาก็ไปไปล้างมานะคะเสร็จแล้วก็จะ ก่อนจะเก็บ ให้นำบอนชุดนี้ ประมาณหากจะเก็บไว้ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งเดือนก็แล้วแต่นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ ประมาณสองช้อนแกง เสร็จแล้วก็ ตัวนี้เป็นน้ำปูน น้ำปูนแดงปูนกินหมากนั่นแหละนะคะ ปูนกินหมาก ประมาณสักสองหัวนิ้วโป้งมือนำมาใส่ขวดสองร้อยมล เอาไว้แบบนี้เสร็จแล้วเอาน้ำใสๆเอาน้ำปูนใสๆเราจะนำบอนตัวนี้ไปแช่ประมาณสักสิบนาทีแล้วยกขึ้นนะคะเทเอาแต่น้ำใสๆ ก็อาจจะช่วย ไม่ให้เกิดเชื้อโรค หัวเน่านะคะ อันนี้มดแมลงเชื้อโรคต่างๆช่วยได้น้ำส้มควันไม้ ก็มีคุณสมบัติ คล้ายๆกันก็ใส่ลงไปกันไว้กันไว้ก่อนนะคะอันนี้ไม่ให้หัวบอนเน่า เสร็จแล้วก็ นำลงไปแช่นะคะ ประมาณสักสิบนาทีนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เอาออกให้ท่วมหัวบอน ส่วนใครที่จะผ่าเป็นลูกเต๋าแล้วนำไปขยายพันธุ์ก็แช่ลักษณะนี้เหมือนกันนะคะเพื่อฆ่าเชื้อโรค ป้องกันเชื้อโรค เชื้อราต่างๆก่อนที่จะนำไปขยายพันธุ์ทิ้งไว้สิบนาทีแล้วค่อยเทออก หลังจากผ่านไปประมาณสิบนาทีนะคะก็เทเอาน้ำออกตัวนี้ อ่า น้ำที่แช่ไม่ต้องไปทิ้งนะคะ เอาไปรดโคน ต้นไม้นะคะ เป็นต้นอะไรก็ได้นะคะ นำไปรดโคน เพราะตัวนี้จะมีปูนนะคะ น้ำปูนฆ่าเชื้อโรคได้ ก็นำไปรดที่โคนต้นไม้ เสร็จแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็อ่ะใส่ไว้แบบนี้นำไปไว้บริเวณชายคานะคะ ไม่ต้องให้โดนน้ำฝนผึ่งลมเอาไว้ให้แห้งนะคะ สำหรับท่านที่จะผ่าหัวขยายพันธุ์ก็สามารถทำได้ หรือใครจะเก็บเอาไว้ก่อน เก็บหัวบอนเอาไว้แบบนี้ก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็มาผ่าหัวแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ อยู่ได้นานนะคะ ทำแบบนี้เขาก็เหมือนกับหัวเผือกหัวมันนั่นแหละค่ะ ก็เก็บเอาไว้จะได้ไม่เน่านะคะ เก็บไว้แบบนี้จะไม่เน่านะคะเอาละค่ะ มือใหม่ที่ซื้อหัวบอนมานะคะ ซื้อบอนมาแล้วก็ให้ทำตามลักษณะนี้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ลองทำตามกันดูค่ะ